ครับ
ช่วงศาลา
นะครับรูปทรงศาลานะครับอยู่ตรงกลางด้านซ้าย เชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญกฐินสามัคคีวัดณอัมวัดอัมพวันม่วงน้อยตำบลลำคลองอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรม คือศาลานี้ท่านมีเจตนาสร้างไว้ อ่าคือเด็กๆเยาวชนนักเรียนนักศึกษาชาวบ้านนะครับ ให้ได้เข้ามาฝึกอบรม จะว่าอะไรนะครับก็คือ พระท่านก็จะพา เอ่อ เข้ากรรมฐานเนาะเขาเรียกกรรมฐานฝึกจิตนะฮะ
ไม่ใช่ ครับ
นะครับตอนนี้ก็ทำได้ในระดับหนึ่ง เนี่ยกิจกุศลตรงนี้นะครับเพราะว่าพระอาจารย์ท่านเป็นพระ ปฏิบัติอย่างแท้จริงครับมีจริยวัตรสวยงาม เป็นรุ่นลูกหลานครูบาอาจารย์หลายองค์ครับก่อนจะมาถึงอย่างนี้ เนี่ยครับเราแพนดู โอ้นี่ความสูงเยอะนะ
สามเมตร
หลวงพ่อนะความสูงสามเมตรใช่ไหมฮะ
สามเมตรนะ สามเมตร
สามเมตร
เนี่ยด้านบนนี่จะเป็นไม้
ฮะ ปูปู
เสาไม้
เสาไม้กี่ต้นครับ
เสาไม้
เมื่อกี้จั่วเหมือนของทางไอ้หลวงพ่อบางเลยนะครับ
เสา เออนั่นนะ เสาไม้เสาเหลี่ยมนี่ยี่สิบสอง
เออ
เสากลมนี่สิบสิบสองต้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เสากลมสิบสองต้น
มันต้องเป็นเสาไม้แบบไม่ต้องเอาตาเอาอะไรออกใช่ไหมครับ
ก็คัดคัดปอกเปลือกเสากลม
คัด ปอกเปลือกแต่ว่าบไดเกียร์กลมเพราะกลม
แม่นแม่น อ่า อ่า ตามตามสภาพไม่เดิมมันนั่นนะ
แล้วพวกดั้งและแนงหลังคานี่ก็เป็นไม้หมด
ไม้ไม้หมดเลย
ยก ยกเว้นหลังคาใช้เมทัลชีทเหรอครับ
น่าจะมันจะเบาอ่ะนะ
เออ
มันจะเบา
ดูดูไปแล้วแล้วถ้าเราคิดเป็นตารางเมตรนะฮะ ถ้าท่านผู้มีจิตศรัทธามาจองเป็นตารางเมตรนี่มันก็
ตารางเมตรละห้าร้อยก็ได้
ตารางเมตรละห้าร้อยนะครับ
อ่า
ก็มาทำบุญกุศลเพราะว่านี่ เราตั้งไว้สั้นๆประมาณอย่างนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หกสิบ
ประมาณนี้แหละ
เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่นะฮะ เปิดเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม
สิบเก้า จะให้เจ็ดหกสิบเก้า
หกเก้า ตอนนี้ช่าง ก็มีทีมงานที่เป็นกิจกุศลเข้ามาทำช่วย
นี่ ชาวบ้านเนี่ยแหละชาวบ้าน
อ๋อชาวบ้านเป็นคน
ทางชาวบ้านคุมเอง
ชาวบ้านทำเองคุมเอง
ไม่ไม่ได้เหมา
ครับ
คุมรายวันเนาะ
ตอนนี้ที่พี่ที่ที่ผมเห็นอยู่คือ เสาเนาะ
เสาจะยกชั้นสอง
เสายกชั้นสอง
ยกโครงมุงหลังคาตัวนี้
และแหล่งแหล่งเสานี่เราเราไปดูมาจากไหนครับ
เสาก็ชาวบ้านบริจาคคนละต้นสองต้นอย่างนี้บางทีก็ซื้อเอาด้วย
เอาหัวไร่ปลายนาไปขอซื้อเขา
เออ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 ขอซื้อเขา
โอ้อันนี้จุคนได้ประมาณสองถึงสามร้อยคนนะครับเนี่ย นี่นะครับบุญมันจะเกิดเพราะว่า พระพระพุทธ พระสงฆ์พระสงฆ์องค์ที่ท่าน ปฏิบัติเผื่อแผ่เผยแผ่พระพุทธศาสนานะฮะสอนคนเพราะว่าเด็กเยาวชนตอนนี้ มีปัญหาเรื่อง
ยาเสพติดหลาย
สภาพแวดล้อมยาเสพติดเยอะมากเลย อย่างวิทยาลัยเทคนิค เด็กเด็กพวกที่
ช่างเด็กช่าง
เด็กช่างเทคนิคตีกัน <laughs> พวกนี้
เยอะจริงๆเลยนะ
บางทีเด็กเด็กเขาก็ไม่ใช่คนไม่ดีนะครับแต่ว่าสภาพแวดล้อมสังคมใบขนองก็พาให้เขา อันนี้ฮะ ในข้างล่างเนี่ยก็เสาสูง
เออ
อ่าลักษณะสงบร่มเย็น คิดว่า
เตรียมเลยเตรียมไม้เลย
ผม ขอเป็นกระบอกเสียงใครที่ อยากจะทำบุญกับวัดที่เป็นกิจกุศลจริงๆสำหรับ เราหาเงินมาสร้างวัดนะครับเพราะว่าลูกหลานของท่าน
อันนี้ไม้ ไม้เครื่องเครื่อง
ไม้เขื่อน
ไม้เครื่องไม้เครื่องบน
ไม้เครื่องบนอ๋อ
นะ
มันมีจั่วมีดั้งมีอะไรใช่ไหม
ยกโครงนะ อ่า อันนี้อะไรเสาเหลี่ยมนะเตรียมมัน
อ๋อนี่เสาเหลี่ยมที่เราเตรียมไว้ อ๋อเป็นสัตว์เป็นส่วนดีนะครับนี่นะ เป็นสัตว์เป็นส่วนดี ดูดูแล้ว หลวงพ่อท่านก็ไม่ได้ใช้งบประมาณเยอะนะครับใช้ตามจริง เพราะว่ามันต้องเป็นถาวรวัตถุเนาะหลวงพ่อเนาะมันอยู่นานแล้วก็ พระองค์ต่อๆไปท่านก็จะได้มา ปฏิบัติกิจ
อันนี้ไม้เขาบริจาคเลยไม้ไม้จิกไม้ไม้จิกก็ได้ไม้ห้างก็ได้
เออ นี่ก็มีถ้าบริจาคไม่เป็นปัจจัยก็เป็นไม้ ไม้จิกไม้เนื้อแข็งเนี่ยนี่ผมดูมันจะประมาณ
ส่วนก็น้อยมีไม้เยอะว่าจะไปตัดเอารถมา <laughs> ก็ไป
หกนิ้ว หรือไม่บางคนตัดมาไม่ได้ก็บอก
เออ
<laughs> ไปเอาได้เลยที่สวน
เออเออชาวบ้านก็บริจาค
ครับการันตี
บ่มีเงินก็
เพราะนี่ไม้งามครับนี่ครับต้องใช้ใช้ช่างที่ใช้เล่นสิวเล่นอะไรไม้เป็น
เออ งามดีอยู่นะไม่ไม่จิกในตันเลย
ครับ สิ่งแวดล้อมเหมาะมากครับลูกหลานท่านหรือว่า พุทธศาสนิกชนท่านใดมีความสนใจอยากปฏิบัติธรรมมาสมทบ ร่วมทำบุญกับ พระอาจารย์บุญเกิดนะครับที่
ซื้อลงเรื่อยกับแพงอะนะซื้อลงเรื่อยแล้ว
ที่วัดป่าอัมพวันม่วงน้อย เกิดมาชาติหนึ่งก็ได้บำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็
เล็กจิกหน่อยไปดิ ก็ได้เทื่อเดียวเที่ยวนี้ซื้อหน่อยไป
ครับ ครับวันนี้ก็
ข้างล่างก็แอมได้แอมเปิดลง
ข้างล่างนี้ก็สองร้อยข้างบนสามร้อยก็พอดีนั่งได้
ได้ได้สามสามร้อยเนี่ยรับได้เลยสบาย
ครับ ครับ พอเสร็จก็เก็บกวาดภูมิทัศน์สวยๆมี เสียงนกยูงเสียงอะไรโอ้ ใครๆเหนื่อยคนสมัยนี้มีความเครียดเยอะ
เออประมาณ
เหนื่อยทางใจ
ประมาณ
ครับ นี่ผมก็จะคอยมาติดตามว่าวันไหนมีกิจกรรมอะไรผมก็จะมา ช่วยยกช่วยอะไรตามประชาสัมพันธ์ให้ ดูดีครับหมาวัดท่านจึงได้รับบุญกุศลมีความสุข
นี่ ปูกระเบื้อง ปูกระเบื้อง
อ๋อนี่คือกระเบื้องที่
แล้วก็ปูกระเบื้องที่ตารางเมตรละสามห้าร้อย
ตารางเมตรละห้าร้อยครับ
อ่า
ก็แต่ละอย่างไม่ไม่ไม่ได้ต้องใช้เยอะนะครับแต่ว่าหลายคนรวมกันมันก็เยอะเนาะหลวงพ่อเนาะ
อ่า
คือโบสถ์นี่ถ้าถ้าหลายจิตศรัทธาจริงนี่ทำทำไม่นานแล้วก็
อันนี้วัดไปแล้วสามสามล้านกว่าได้เท่านี้
อ่า
สามล้าน
<laughs> สามล้าน
คุ้มเมตรแล้วเนี่ย
ผมว่าสามล้านนี่ใช้งบประมาณได้
เออ
ได้ดีมากๆครับ
เหล็กเหล็กใหญ่ๆนั่นนะ
เนี่ย
นั่นนั่น
สามล้านนี่ถ้าถ้าชาวบ้านทำบ้านไม่ได้นะครับนี่
คุ้มคุ้ม
<laughs> อันนี้เป็น
สามล้าน
ชาวบ้านมีกิจกุศลเขาช่วยกันทำเนาะ
ใช่
เออระบบน้ำ
ระบบน้ำน้ำกรองน้ำ
ครบ กรองน้ำเองใช้เองเป็นพระ
เออช่วงช่วงโควิดเขาก็ชาวบ้านก็ได้มา
ไปดูไปก็เหมือนกึ่งพัฒนาเนาะ
ได้ได้มาใช้บริการช่วงโควิดนะ
กึ่งพัฒนา
เดี๋ยวเราคนก็ลำบากเลยน้ำก็บ่มีสิกิน
อ่า
ขนาดหมายังเอามาปล่อยหน้าวัดนะ
เออ
ยังแดงๆเนี่ยก็ได้เอาเข้าบ้านให้กินนะ
<laughs> ครับ จนมัน
มาแล้ว
จนไม่ไปไหนเลยเนี่ย
อ่า
ยิ้มมีความสุขเลย
เขาบ่มีข้าวสิเกลือนะโควิดนะมันลำบากช่วงโควิด
ครับ
เอาไปบ่มีอยากอยากแนมก็มากรอกเอาแล้วเด้อ
ครับ
ของของสะอาด
ครับ พวกผมมีแต่ปัจจัยอย่างมากเกี่ยวกับหมูกับหมากับคนหยังก็สิถือติดรถมาผ่านเข้ามา
เออ
อาจารย์พโยก็สิฝากไว้ตรงโรงครัวเนาะต่อไปเนาะ
เออฝากไว้แล้วจะอยู่จะ
เออแต่ว่าโชคดีมาถามหายามใดก็พ้อยามนั้น ครับ
นี่อนุรักษ์ไม้ธรรมชาตินั่น
ครับ อืม
ไม้ธรรมชาติ
สบายใจเอาละมื้อนี้ได้เฮ็ดบุญครบสมบูรณ์นำ อันนี้ก็รู้ว่าเป้าหมายเราสิช่วยหยังได้แหน่
อันนี้คือไม้เสาที่พระเจ้าบริจาค
ครับโอเคนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามดู วันนี้ขอลาไปก่อนขอให้โชคดีทุกคนสวัสดีครับ